อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เอาใจสายกินแหนมครับโดยที่เราจะทำแหนมง่ายๆกันครับแล้วก็จะใช้เป็นซี่โครงครับกับเมนูแหนมซี่โครงอ่อนขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับทำตัวซี่โครงของเราก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราหั่นแบ่งชิ้นซี่โครงครับ ชิ้นประมาณนี้ครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเรามาโขลกกระเทียมกันครับ ตอนนี้เครื่องของผมครบแล้วครับเดี๋ยวเรามาหมักหมูกันครับ ตามด้วยกระเทียมที่เราโขลกครับ เกลือครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ พริกไทยป่นครับ เพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง พริกขี้หนูครับ ข้าวเหนียวครับ ใช้เป็นข้าวเหนียวหุงสุกครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาใส่ถุงพลาสติกไว้ครับ ตักใส่ถุงไว้ครับ เดี๋ยวเรามัดให้แน่นครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องครับทิ้งไว้เป็นเวลาสองวันครับ อ่าตอนนี้ครับแหนมซี่โครงหมูของผมครบสองวันแล้วครับเราหมักไว้และหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาทอดกันครับ ใส่แหนมซี่โครงของเราลงไปทอดเลยครับ ตอนนี้ซี่โครงแหนมของเราเหลืองแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำมันและซับไว้ครับ ตอนนี้ซี่โครงแหนมของผมทอดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ใส่จานเลยครับ หอมหอมร้อนๆครับ ผักแหนมตามชอบครับ ชอบผักอะไรก็ใส่ไปได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแหนมซี่โครงอ่อนสะอาดปลอดภัยทำตามง่ายๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับอ่า
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับ ติดตามได้ข้างล่างนี้เลยครับ ผมมีเทคนิคทำตามง่ายๆทุกคลิปมาฝากห้ามพลาดนะครับ